วันนี้นะครับบริษัทนะครับนิกกี้แฮปปี้บอยนะครับพวกเรานะครับจะมา reaction นะครับ เอ็ม วี ใหม่ของ BLACKPINK กัน
อ๋อ
ตอนถ่าย เอ็ม วี คงโคตรมันอ่ะกูว่า
เฮ้ย BLACKPINK อินเดีย
In your area อ๋อเขามาพูดคำว่า Blackpink in your area ข้างหลังใช่ไหมเพราะทุกทีต้องพูดครั้งแรก
ใช่ใช่ข้างหน้า
อ่า
นั่งยาน
อุ้ยจะมันมาก
กูดู เอ็มวี นี่นะขอโทษนะกูนึกถึงแฟนจ๋าพี่เบิร์ดว่ะ รู้สึกมันเลยอะ
มัน
รู้สึกแบบ
ใช่ครับ
บีดเอยอะไรเอ่ย
เต้นเต้นตามได้ วันนี้นะครับบริษัทนะครับนิกกี้แฮปปี้บอยนะครับพวกเรานะครับจะมา reaction นะครับ เอ็ม วี ใหม่ของ BLACKPINK กัน ชื่อเพลงว่า Jump นะครับจริงๆ BLACKPINK เนี่ยเหมือนไม่ได้ออกซิงเกิลรวมมันน่าจะมานานแล้วนะ
ใช่
กี่ปีแล้ววะแป้งหลายปีแล้วนะ
เออ สี่ปีค่ะ
สี่ปีแล้วที่ไม่ได้ออกรวมกันเป็น BLACKPINK เพราะว่าต่างคนต่างแยกแต่นี่ในรอบสี่ปีนะครับ
ถูก ใช่
comeback กับเพลง Jump เนี่ยล่าสัตว์เนี่ยนะครับ
ล่าสุด
เย้ ล่าสุดนี่นะครับเพิ่งปล่อยมาแป๊บเดียวนะครับแป๊บหนึ่งเพิ่งปล่อยมาประมาณหกชั่วโมงมั้ง
ใช่ครับใช่ครับสองชั่วโมงครับ
ตอนนี้ หกชั่วโมงดูก่อน Jump
เจโชพี่ไม่ใช่
Jumping Machine ไม่ใช่ ไหนอยู่ไหน BLACKPINK อยู่ไหน ทำไมกู search Jump แล้วไปขึ้นไทล่า Jump BLACKPINK โอเคตอนนี้หกชั่วโมงสิบเอ็ดล้านนี่คือหน้าบ้านนะถ้าหลังบ้านนะน่าจะประมาณยี่สิบล้านละ YouTube อัพไปทัน
ครับ
อ๋อ
ยอดวิวไว้เกินอ่ะมา reaction กันไม่รู้ว่าแต่ละคนดูกันยัง
ยังครับ
ยัง
นี่เพิ่งดูคร่าวๆไปแบบบนรถแต่ว่าดูผ่านๆยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆนะครับอ่ะมาดูกันสิในนี้มีใครเคยไปดูคอนเสิร์ตบ้าง BLACKPINK มีใครบ้าง แค่นี้เหรอ ใครหมดยังไม่เคยไม่เคยเลยหิน ไม่ใช่มาดู อ๋อโอเค move move โอเคมา เปิดเท่นะเป็นแบบ
ใช่ครับ
บิลบอร์ดนะเหมือนช้างอะบิลบอร์ดเหมือนแบบน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างอะ
นี่ใช่ ใช่ใช่
<laughs> เจนนี่นี่สวยมากตอนนี้นะ
สวยสุด
ใช่สวยสวยสุด
ดูอินเตอร์นะ ไป
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights. All my tears turn to ice. That's the sweetest
ดูโตนะ
โต
โตขึ้นนะ
ใช่
เขาดูแบบฝรั่งมาเลยนะเจนนี่นะ
ใช่ใช่ค่ะไปทางฝรั่งแล้วอะ
หูออกแสง
ๆแสงออกหู
อ๋อ
ตอนถ่าย เอ็ม วี คงโคตรมันอ่ะกูว่า
คง
คนแม่งต้องใส่เต็มอ่ะไอ้เคลื่อนถ่ายไม่ได้ เอ็ม วีอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเพราะว่าแบบ
แล้วกี่รอบ <laughs> แล้วกี่รอบ
หมดแรง กูว่าแม่งต้องหัวหมุนนะ
<laughs>
ตามผับต้องเปิดแล้วกูว่าวันนี้เพลงอ่ะเนาะ
แน่นอนวันนี้ต้องปะต้องมา
วันแรกเดี๋ยวไปเช็คตลาดให้
<laughs> โอเค
เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เจ๋งนะ
ใช่ครับ
เก่งมากว่ะ
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะ
จีซูก็สวยนะ
สวยสวย
หน้าสวยมากจีซูอะแต่เจนนี่เขาจะแบบเท่ๆนะ
ใช่ค่ะ
เดอะแฟตอะพี่เดอะแฟตเดอะแฟต
ลิซ่าก็สไตล์แบบนะ เขาเรียกอะไรมันลิดลิดภาษาวัยรุ่นลิด
เออ
เฮ้ย เอามีมีเบียงด้วย ยืนเป็นไมเคิลแจ็คสันเลย ว้าว เพลงเป็ก
ไฟลุกไฟลุก
เออ
So come on with me, I'll take you high. So come up with me, run up, uh, jump.
ดอกใหญ่สุด
อะไรนะ
ดอกใหญ่สุดละ
กำลังเข้ากับพี่พอดีซูเปอร์แมนไง ซูเปอร์แมนกำลังมากำลังมาตอนนี้ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนเหมือนกับทุกคนแต่เขาบอกหนังดีนะซูเปอร์แมน
กำลังมา แต่ให้ไปดูภาคอังกฤษ
การตลาดต้องดูสองภาค ภาคไทยอันหนึ่งแล้วไปดูอังกฤษอันหนึ่ง
โอ้โหดูภาคไทย
เฮ้ย Blackpink อินเดีย
In your area อ๋อเขามาพูดคำว่า Blackpink in your area ข้างหลังใช่ไหมเพราะทุกทีต้องพูดครั้งแรก
ใช่ใช่ข้างหน้า
อ่า
นั่งยานขึ้นยาน
โหแล้วนึกถึงตอนที่มาคอนเสิร์ตอ่ะ
อุ้ยจะมันมาก
กูดู เอ็มวี นี่นะขอโทษนะกูนึกถึงแฟนจ๋าพี่เบิร์ดว่ะ จริงๆเอาเดี๋ยวจบอันนี้กูเปิดแฟนจ๋าให้ฟังเอาจริงๆอ่ะจบแล้วรอบแรกอ่า เดี๋ยวจบเดี๋ยวดูซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่าเพื่อนั่นนะเพื่อความชัดเจนนะเมื่อกี้แค่ดูแบบรอบแรกอ่าดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับดูรายละเอียดนะครับแต่เดี๋ยวจบอันเนี้ยเดี๋ยวมาคุยถ้าพี่มองนะแฟนจ๋าแม่งคล้ายๆนะเว้ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งนะเว้ย
ค่ะ อ่ะ
เอาพูดจริง
จริง
จริงๆเหมือนแฟนจ๋านะ
จริง ผมถามพี่เบิร์ด
ต้องเปิดเทียบ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าคล้ายๆด้วยจริงๆถ้าใครเกิดทันนะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูแฟนจ๋ารุ่นนี้ไม่มีใครทันหรอกแฟนจ๋าทันปะ
ถ้า
ทันปะทันปะ
ถ้า พี่โจ
ทันนะ
พี่โจอายุเท่าไหร่
ตัวการ
ทันพี่ต้องทัน
เออพี่ยังทันเลย
มาขี้ลิงเป็นอะไรมันลิงขี้เสื้อฟังทันปะ
อันนี้คืออะไร
จริงๆเอาจริงๆเอาเนื้อเพลง
สีขาวไงสีผ้า
โอ้
เอามาดูอีกรอบนะครับ อยากไปดูคอนเสิร์ตว่ะกดไม่ทันนะบัตร
ใช่ไอ้ก็กดไม่ทันพี่ไอ้ไอ้ก็พยายามกดเผื่อแล้วพี่แต่ก็ไม่
เออ
เหลียว
สวยทุกคนนะตอนนี้นะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะ
ยิ่งใช่
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights.
เฮ้ยแต่โรเซ่ไม่ใช้เสียงสูงอะ ปกติจะใช้เสียงสูง
ปกติเริ่มต้นจากเสียงสูงใช่ป่ะอันนี้เริ่มต้นแบบโทนเสียงแบบตามหมดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นี่โคตรเท่นะที่แบบออกจากปากอะ
ใช่
แม่งเท่มากเลยดิเฟรมแบบนะ ล้ำแล้วนะ BLACKPINK นะ
ใช่ไปไกล
เหมือนที่พี่พี่เคยดู Men in Black วะ
โอ้โห ฉีกหน้าคน อ่า
Men in Black อะ
แสงออกหูเป็นไง
อืม
คือไอฉากไอฉากวิ่งแบบ The Flash เนี่ยไม่ใช่ว่าใครทำแล้วเท่นะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะคนทั่วไปไปทำตลกนะ
ใช่ค่ะไม่ได้
ใช่ป่ะล่ะ นี่เจนนี่แค่เอียร์ทุกคนล้มหมดนะ อ๋อก็คือเป็นทางแบบลาดชันคนอื่นล้มหมดแต่ว่ายืนได้
คือเหมือนคือเหมือนว่าแบบไม่มีใครเบรกมันได้พี่
อ่าอ่า
คือแบบสี่คนแล้วไม่มีใครเบรกเขาได้อะไรเงี้ย
อ่าไม่มีใครหยุดอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับมีแค่พวกเขาที่แบบหยุดอ่ะ
คือ ไม่มีใครหยุด BLACKPINK อยู่แล้วตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
อือหือเท่มากสุดยอด ในคอนเสิร์ตแม่งคงมันมากอะเพลงนี้กูว่า
ใช่
คงโยกหัวกันชิบหายอะต้องมีหัวแตกบ้างกูว่าหัวโขกกันอะแฟนคลับอะ หน้ามืดคือไม่ใช่อากาศร้อนนะเต้นจำแล้วหน้ามืด
โยก
โยกหัว
So come up with me, run up, uh, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way.
นี่ไง นี่ไง ชุดพองไงก็เลยลอยไง
Watch me open up the place.
ชุดพอง
น่ารักอะ นะ
Wanna see you bumping, baby,
น่า รักนะ
ใช่ครับ
to the bass.
โหลงทุน เอ็ม วี เยอะมากเนี่ยนี่คนจริงๆป่ะ
คนจริงครับ
ข้างล่างเนอะ
โหคิดว่าคนเท่าไหร่
โอ้โหดูดิ
โคตรเท่
ยานแม่ฮะ
ใช่ครับ
ยานแม่ยานแม่
เรียก
อ่ายานแม่
ใส่แว่นนี่ไม่ได้อะไรนะ ให้รู้ว่าเป็นแม่ค้าขายแว่น
อ๋อเอ้ย Gentle Monster
อ๋อเจนเทล
ใช่
กูก็ซื้อตามมานี่กูก็ซื้อตามมา ทาสการตลาดกูก็ซื้อตามเจนนี่เหมือนกันอ่ะจบแล้ว จำนะครับดูไปสองรอบนะครับจริงๆเพลงนี้เนี่ยเขาน่าจะไปเดบิวต์เปิดตัวตอนคอนเสิร์ตที่โซล
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกป่ะอ่าแล้วก็มีคนก็ปล่อยไปแล้วตามแบบติ๊กตง
ใช่
TikTok อะไรเงี้ยแต่ตอนดูใน
ใช่
TikTok อ่ะยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันขนาดนี้
ขนาดนี้ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่โอ้โห รู้สึกมันเลยอ่ะ
ใช่ครับ
รู้สึกแบบ
บีดเอยอะไรเอย
เต้นเต้นตามได้อ่ะ
둘, 셋.
ดนตรีดีอ่ะแล้วรู้สึกว่าตามคลับตามอะไรเนี้ยเขาจะโยก
ใช่
ใช่ครับ
แต่เหมือนมีใครจะเปิดประตูบ้านกูนะกูว่า
ใช่ได้ยินปะ
ใช่
โอเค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 
มึงลองลองถามดูเขาเสร็จยังไงขึ้น
อ๋อไม่มีใครอยู่แล้วพี่ไม่มีใครอยู่แล้วพี่
เอ้าแล้วไอ้ใครลงไปบ้านกูอ่ะแป๊บนึงกูลงไปจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึงพูดก่อนพูดพูดก่อน
ได้ครับ อ้าวกูต้องพูดเลย
พูดพูด
อ๋อ รอพี่นิกกี้
สี่ปีจริงปะกูขอเช็คก่อนกูมั่ว
ไม่จริง
แป้งมั่ว
ไม่ถึงแป้ง
สามปีปะกูว่าสามสองปะแป้ง
คิดว่าสี่ปีเยอะเกินเออ
กูสี่เลย กูไม่รู้กูมั่ว
<laughs> ชอบเลขสี่
แต่มันก็นานอยู่นะประเด็น
เออแต่กูว่าประมาณสามสี่ปะ
กูมั่ว กูขอดูก่อน
รู้สึกว่ามันเลยอะ
มันครับ
ไม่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 ปล่อยมาสามปีใช่ป่ะ
สามปี ใช่ครับ เกือบสี่ปะ
คือตอนนี้ทุกคนดูแบบว่าแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วแบบเก่งทุกคนเลยเพราะทำเพลงเดี่ยวคือดังทุกคนนะ
ใช่ ใช่ ใช
ใช่ครั่บ
ทำเพลงเดี่ยวคือดังทุกคนนะแล้วแบบ
ใช่ครับ
กูรู้สึกว่า BLACKPINK เนี่ยไม่ได้อยู่แค่เอเชียแล้วนะ
ทั่วโลก
ตอน
ใช่ครับ
แล้ว
นี้แม่งแบบทั่วโลกแล้วอะแล้วดูแบบ
ทั่วโลก
worldwide ดู global อะแต่ว่าขอโทษนะเดี๋ยวให้เด็กๆฟังแฟนจ๋าผมมาฟังจำอะชอบนะแต่กลับไปแบบอยู่ดีนึกถึงเพลงแฟนจ๋าขึ้นมาจริงๆเอา ถ้าบอกว่าไม่ไม่คล้ายก็คือไม่คล้ายนะอย่าเกรงใจพี่นะ
โอเคโอเค
ครับ
แต่พี่แค่รู้สึกว่าสมัยก่อนน่ะมีคล้ายๆกันคือแฟนจ๋าเว้ยแล้วจำอะแม่งเงี้ยเดี๋ยวดูแฟนจ๋าแม่งงี้ดูดูดูเอาจริงๆหัวเราะกูเอาลองดูพี่เบิร์ดอ่ะขอโทษ
แฟนจ๋า
โอ้ยเนี่ย แค่ปก อ่าดูเอา
เฮ้ย
อ่าอ่าเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
เชี่ย
เน่ เน่เป็นไง
เฮ้ยมีบอร์ดเหมือนกันเลย
เน่เน่ เอาไม่เชื่อกูอ้าวอ้าวพี่บอดอ่ะมึงดูดิ
มีบอร์ด เชี่ย พี่เบิร์ด
แม่งมันนะเว้ยเฮ้ยไอ้มันกูว่าต้องไปทำเพลงที่เอาแบบว่าเอาคนแต่ละภาษาสามสี่ภาษามา feat เหมือนมึงเงี้ยกูว่ามัน
เฟี้ยวพี่เฟี้ยว
มันสนุกนะมึง
ใช่ใช่ครับ
มันสนุกด้วย นี่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเฮียแม่งล้ำมากนะ
ยังใหม่อยู่พี่ใช่แต่ตอนนี้ไม่รู้สึกไม่เก่านะพี่
เออ ก็มึงดูดิอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงมียานแม่เป็นไงล่ะกูบอกแล้วมียานแม่
เชี่ย
พี่หลอกคอให้พี่ตาย
อันนี้คืออะไรลิซ่าเหรอ ลิซ่า
เฮ้ยคนบ้านเดียวกันนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ลิซ่าลิซ่า
พี่จินตลาเออดูดิอ้าวเป็นยานแม่เป็นไงล่ะ
ยาแม่เหรอ
มียานแม่เหมือนกันป่ะ
มีเหมือนกัน
ฮักปีจุสกับบ่ลวงหลอกฮักเจ้าพลวันบ่กลิ้งบ่กลอกฮักนักเนื้อไผ่ฮักเจ้านักแม่เอ้
เอ ย
กำลงอายางน้ำไหลเจียวต้องไปอยากคมเขียวคนหลายใจ
กุจี้ป่าด้าปีก็มีฮื้อน่ะ
น้องจะอยากจะได้ใจแฟนจ้า
มีพี่ไหมครับ
ฮะ
มีพี่ไหมครับ
กูยังไม่มา พี่เบิร์ดแม่งหล่อกันนะเมื่อก่อนนะ
เท่ครับพี่
เพลงนี้ปล่อยทุกวันนี้ก็ดังนะกูว่าแฟนจ๋า
ใช่ครับ
แม่งวนเว้ยสุดท้ายดนตรีอ่ะ มาแล้วมาแล้วไอ้ไหม มีจอเหมือนกันมียานแม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่พี่จังหวะเต้นเหมือนกันครับโยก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 
จังหวะเต้นเหมือนกันถูกป่ะ
พี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แรงไปเรื่อยไม่เป็นพวกกันจริงแต่เป็น
เอ้ย
คนไม่กี่วกเป็นคนรักเดียวใจเดียวทำให้เชื่อไปดูเสื้อกี่ริงทำให้จริงไปดูริงกี่เสื้อ
แรปด้วย
นี่จาก react Jump กันมามา react แฟนจ๋าแล้ว
รักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครจริงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครแต่รักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
นะมีคนเยอะเหมือนกันนะ มีความคล้ายมึงกูอะ
ใช่พี่
มีสิทธิ์ไหมเจนนี่ดูแฟนจ๋า
คน
เหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
ไม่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 คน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 มา
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มีสิทธิ์ไหมลิซ่าดูแฟนจ๋าแล้วแบบไปเสนอโปรดิวเซอร์
ยอดชู
คล้ายป่ะหรือกูคิดเองคนเดียว
ขายขายพี่ขาย
คล้าย
มีความคล้ายป่ะ
ขาย
คล้าย
เอ็มวี ด้วยพี่
ขายใช่ เอ็ม วีเอ็
เอ็ม วีด้วย
ใช่ป่ะ
ม วีก็ขาย
ใช่ครับ
เกิดทันกันป่ะแฟนจ๋า
ทัน
ทันค่ะ
ทัน
ทันป่ะ
ทันทันทัน
ประถมพี่
ทันเนี่ยเออไม่ครับที่ถ่ายนี่คือไม่ใช่อะไรนะครับกดบัตร
ทัน
Blackpink ไม่ทันนะครับใครมี resale อยากขายนะครับ
อัพแพงนะ
ทักติดต่อมานะครับเพราะตอนไปเกาหลี Blackpink เล่นคอนเสิร์ตพอดี
ตอนแรกไอ้นึกว่าพี่นิกกี้จะไปดู Blackpink ด้วยซ้ำ
เช็คแล้วเช็คบัตรแล้วไกลๆอ่ะสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นบาท
ไกลๆนี่คือไกลๆนะข้างๆอ่ะสามหมื่นกว่าถ้าหน้าเวทีเลยแม่งมีคนขายสองแสน
อืม
พี่เช็คแล้ว
ใช่ไอ้นึกว่าพี่จะไปดู Blackpink ด้วยซ้
อยากดูตอนแรกอ่ะมีแต่คนคิดว่าไปเนี่ยไปดู Blackpink ไม่ได้ไปนะครับอ่ะง่ายๆ reaction เพลง
ครับ
Jump มีใครอยากพูดอะไรไหม
มีไหม
ไม่มี
เอาไหม
ำไม่
อ่ะไม่มีงั้นปิดคลิปตั้งวงมา โอเคไปเลย